เฮ็ดหยัง
เช็คเช็ค เช็คผาก่อนส่งครับผม
ใส่
เช็คผาก่อนส่ง
เช็คหม้องใดมัน
เช็คว่าไอ้ไกมันนิ่มบ่นิ่มเซฟมันล็อกอยู่บ่อยู่แล้วก็ยามเราลั่นออกไปมันลั่นได้บ่นะอย่างที่เราก็เช็คว่า นิ่มบ่นิ่มห้ามไกได้บ่ลองยิงเบิ่งอ่ะโอเคอยู่แล้วจั่งซี้ได้บ่ ถ้าเช็คเช็คจนกว่าเราสิชินน่ะเนี่ย ปั๊บอ่าโอเคจั่งซี้ตัวนี้ก็เป็นลูกดอก ซ่อมนะครับไว้เอาเอาไว้ถ้าเช็คนะครับส่วนลูกดอกที่เราสิแถมไปก็อยู่ในนี้ล่ะสามลูกนะครับสามลูก มือเข้าหกกระบอกครับผม เข้าหกกระบอกกะส่งไปละสามอีกสามตัวนี้ก็สิไปเฮ็ดสี นะไปเฮ็ดสีให้เท่ๆนะก็เสียบนะตัวนี้เป็นไกสแตนเลสนะครับล่างหามิลนะครับก็มาเช็คเนี่ยคันเฮาเสียบไว้เฮาลั่นไกได้บ่ นะเฮาลั่นไกได้บ่ได้นะครับพอเฮาปลดปุ๊บเฮาลั่นได้บ่ปั๊บอ่ายามเฮาใส่มันใส่ง่ายบ่นะเฮาก็เช็คเลย อ่าง่ายอีกเทื่อนึง อีกเทื่อนึงนะครับ อ่าง่าย เซฟได้บ่ อ่าเซฟได้ยิ่งโอเคตัวนี้ก็ผ่านแต่ต้องเช็คเช็คออกไปก่อนนะครับ เช็คออกให้ลูกค้าเพิ่นมั่นใจก่อนทำจังซี่ อ่าอย่างนี้ก็ขึ้นปึ๊บ เซฟเบิ่งว่ามันอยู่บ่ อ่าอ่าลูกดอกบ่ลั่นนะครับปลดเซฟ ปล่อยปักอ่าเอาใส่นิ่มบ่นิ่ม อ่านิ่ม อีกเทื่อนึง อ่านิ่มโอเคแต่ประมาณนี้ครับผมเทสลูกดอกที่ได้ไปนะครับกับสามลูก ยิงกันสนั่นเลยนะครับสามลูก นะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมพยายามเดี๋ยวเช็คให้นะบ่ต้องห่วง นะถ้ามีปัญหาอย่างนำสั่งไปแล้วมีปัญหาก็ทักมาสอบถามได้ตลอดเลยหรือว่าไผ ยังข้องใจในการเร่งผมเร่งไปแล้วมันขามหัวหรือว่ามันรอดนะครับเฮ็ดไปหลายคลิปแล้วนะในการยิงขามหัว นะก็ไปย้อนเบิ่งเอา นะครับมีหลายหลายคลิปคิดว่าบ่าวอีสานเฮ็ดไปหลายคลิปนะครับก็ เอาเทสให้แล้วนะครับออกจากมือบ่าวอีสานไปก็มั่นใจได้เลย นะครับบ่าวอีสานก็สรรหาแต่แนวที่ดีแล้วมาให้นะครับกับราคาตัวนี้นะครับแบบบ่เฮ็ดสีกัน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรวมส่งครับผมถ้าเก็บปลายทางก็บวกอีกร้อยนึงนะถ้าเฮ็ดสีแบบที่ในเห็นในคลิปนะครับก็สิ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับถ้าเก็บปลายทางก็บวกอีกร้อยนึงคือกัน นะแต่ว่าสิมีอีกแบบนึงออกมานะครับตัวนั้นเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันว่ามันสิมีความพิเศษหม่องใดนะผมก็คิดว่า ทุกคนได้ไปต้องมีความสุขนะครับเห็นเห็นปุ๊บนี่มีความสุขเลยล่ะ นะเดี๋ยวบ่บอกหรอกเดี๋ยวก็เห็นคือเก่าล่ะโอเคครับผมไป มาเทศให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งนะว่าเป็นจังไดนะครับในการ ง่ายนะตัวนี้ไกสแตนเลสอยู่ทนๆกันไปเรื่อยนะครับสนิมบ่ขึ้น โอเคครับผมไป ขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มีหน้าไอ้ บางคนเพิ่นก็เหมือนทักมาถามว่าไอ้แบบว่าสร้างตอกเราแบบไปเทศไม้จริงให้ได้บ่
โอ้
ไอ้ เหตุผลที่เพิ่นไปเทศบ่ได้เป็นหยังก็เออก็สิได้บอกเพิ่นไปนำไงว่าช่วงนี้ติดอิหยัง
ช่วง ติดฝึกครับช่วงนี้ติดฝึกบอกไม้ว่าได้เลยครับช่วงนี้ใจดีขาดที่กันละน่าจะปีใหม่หมดแล้วครับช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่เซออกไม้อยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็ติดฝึกครับผมตั้งแต่หน้าบนทั่วมาผมยังบ่ทันได้แทบจะบ่มีเวลารับสายนะครับค่าติดภารกิจนะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีหลี นะช่วงนี้ติดฝึกนะกะถ้ามีโอกาสอยากกินหนูใจสิขาดละเดียวนี้ นะครับ มีอย่างอยู่วะ นี่สิเดี๋ยวเทียบแพ็คของ
ก็ บ่มีแล้วนะก็ มีแค่นี้แหละ
ไปขอบคุณหลายๆครับผมไป